แจ้งเกิดที่สี่แยก สาวไทยใหญ่สุดกลั้น คลอดลูกกลางสี่แยกเมืองเชียงใหม่ คอหวยแห่ส่องทะเบียนรถ สาวไทยใหญ่ท้องแก่ให้กำเนิดลูกชายบนรถกระบะ ทั้งชาวบ้านและกู้ภัยไม่พลาดส่องทะเบียนไว้ลุ้นโชค งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 ที่จะถึงนี้ ที่จังหวัดเชียงใหม่ ช่วงกลางดึกที่ผ่านมา กู้ภัยเทศบาลเมืองแม่เหียะ พร้อมกับทีมแพทย์ฉุกเฉิน โรงพยาบาลเชียงใหม่ใกล้หมอ ได้เข้าให้การช่วยเหลือสาวท้องแก่ที่คลอดลูกภายในรถกลางแยกไฟแดง เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่สามแยกอุโบสถ ถนนคันคลองชลประทาน 700 ปี ขาเข้าเมือง ตำบลแม่เหียะ อำเภอเมืองเชียงใหม่
สาวไทยใหญ่คนนี้ครับคุณผู้ชมอยู่บนรถกระบะสามีขับไปจะไปส่งโรงพยาบาลแต่ว่ายังไม่ทันจะถึงโรงพยาบาลลูกออกมาแล้วอูแวะอูแวะเลยกลางแยกไฟแดงอุโบสถถนนคันคลองชลประทาน700 ปีขาเข้าเมืองในพื้นที่ตำบลแม่เหี่ยอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับคุณแม่ชื่อว่าคุณแม่แมนูแอร์อายุ35 ปีเป็นชาวไทยใหญ่ครับก็เนี่ยเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือได้อย่างปลอดภัยปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกลูกที่คลอดออกมาบนรถกระบะเป็นน้องผู้ชายสุขภาพแข็งแรงครับก็มีการตัดสายรกเรียบร้อยส่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่อยู่ในความดูแลของแพทย์ส่วนคุณพ่อชื่อนายแอร์เป็นชาวไทยใหญ่เช่นเดียวกันเป็นคนขับรถกระบะก็บอกว่าเตรียมจะพาภรรยาจากแคมป์คนงานในพื้นที่อำเภอหางดงเนี่ยจะไปหาหมอที่อำเภอสันทรายฝากท้องเอาไว้ที่นั่นแต่ยังไม่ถึงครับพอถึงสี่แยกภรรยาอั้นไม่อยู่แล้วคุณผู้ชมฮะคลอดออกมาลูกชายคนนี้เนี่ยคนที่3แล้วนะ
เมื่อทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยเดินทางไปถึงที่เกิดเหตุ พบรถกระบะโตโยต้าไมตี้เอ็กซ์สีแดงเลือดหมู หมายเลขทะเบียน บน 8068 เชียงใหม่ ส่วนแม่ของเด็ก ชื่อนางแมนูแอ อายุ 35 ปี ได้คลอดทารกออกมาแล้ว เป็นเพศชาย ทางเจ้าหน้าที่จึงได้มีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนที่ทีมแพทย์ฉุกเฉิน และมีการนำเด็กไปตัดสายรก ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็สามารถช่วยเหลือทั้งแม่และลูกได้อย่างปลอดภัย จากนั้นได้นำตัวเด็กและแม่ส่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เพื่อเข้ารับการรักษา ทะเบียนบน 8068 ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับฟังและรับชม ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งกิ๊งๆไว้จะได้ไม่พลาดข่าวสารในครั้งต่อไป ขอบคุณครับ